แปะเอาครบตัดให้ผมหน่อยตรงนั้น
อืม
อ๋อเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้อง นี่ครับผมแล้วก็ตัดตัดแบบนี้นะฮะ ตัดอย่างนี้ไปก่อนครับผม
แบบนี้พี่
สดๆนะฮะ หมดยังอ้วน
หมด
อ้วนเอาครบตัดข้างบนให้ผมหน่อยตัวเต็มเลย โอ้โห ตัวลงในถัง
ขยักแรกนะครับโอ้โหใหญ่จริงๆครับผม ลงขยักสองนี่ต้องใช้เชือก
ลงสองนะครับผม
ถือไม่ไหว
สุดยอดบักเป้ นะฮะ น้ำไหลนะครับผม น้ำหน้านี้จะเหลวอย่างนี้นะครับไม่ต้องตกใจบางทีเป็นฟองนะครับ แต่เรามีวิธีแก้
ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ
ถ้าอยากสดก็แช่ตู้เย็นนะครับผมเป็นน้ำผึ้งสดนะฮะ